สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เงินเทวดางวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้วิ่งบน 5 เลขชุด 3 ตัว 503 015 276 654 815 ชุด 2 ตัว 03 53 05 ล่างให้วิ่ง 3 ชุด 2 ตัว 93 53 54 ชุด 2 ตัวกันบนล่าง 15 63 76 81 86 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัวกันบนล่าง 94 เข้า 2 ตัวบน เลขดังจากข่าว อันนี้เป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์นะครับ ก็เป็นข่าวเรือตะเคียนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็มีชาวบ้านไปใช้แป้งลูบขอโชคลาภก็เห็นตัวเลขนะครับสำหรับตัวเลขที่เห็นจากการลูบแป้งนะครับก็คือ 4 7 3 5 8 5 7 6 2 5 3 3 4 5 4 5 6 นิวล็อตโต้หักปากกาเซียนงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่นหลัก 10 หลักหน่วย 2 ตัวล่าง เลขเด่นหลัก 10 0 4 5 6 เลขเด่นหลักหน่วย 3 7 8 9 นำมาจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 03 07 08 09 43 47 48 49 53 57 58 59 63 67 68 69 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัว 84 เข้า 2 ตัวล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ